ใหญ่เลยนี่ก็ได้ ดอกบักใหญ่งามๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
มาค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ยายก็พาเข้าป่าอีกแล้ว นี่ มาเด้อ มาเด้อ นี่ เห็ดหนังไก่ ดอกบักใหญ่พุ้นน่ะ เพ้อเวอร์อยู่พุ้นน่ะ พุ้น ยาวไปทางพุ้น โอ้ ได้เวลาเก็บแล้วบัดนี้ ได้เวลาเก็บแล้วบัดนี้ ดอกบักใหญ่เพ้อเวอร์ โอ้ มึงเนี่ย ดอกบักใหญ่เลย ขูดเชื้อมันไว้ สิได้เกิดอีกปีหน้า มันก็บักใหญ่บักใหญ่เลย มาทางพี้ พี่น้องเบิ่ง ยายสิพามาเบิ่ง พามาช้าๆ เนาะ จั่งบ่เวียนหัว <laughs> พามาหมุนเร็วหลายอาจสิบ่เห็น ในป่าหญ้าหั่น โอ้ ดอกบักใหญ่เลยนี่ก็ได้ พุ้น ขาวๆ ไปพุ้น ไปทางพุ้น ระวังจักหน่อย มันอยู่ในป่าหญ้า มันรก ใบไม้กะทับอีก เฮาอาจจะบ่เห็น ว้าว ดอกบักใหญ่เลย เอ้า แตกซ้ำ ช่วงเวลาตาฝรั่งเก็บ ขูด ยายกะสิเก็บถ่าลาว เอ้า มันแตกเร็วๆ เห็ดอันนี้แหม แผนกขูด มาทางนี้ ดึงใบหญ้าออกก่อน ดึงหญ้า ดึงใบไม้ออก เพราะเห็ดมันแตกง่าย ตาฝรั่ง รับช่วงต่อ <laughs> รับไม้ต่อ ทำความสะอาดเจ้า นี่ นี่ เอ้า หักแล้ว เนี่ย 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 เอา เก็บมาเนี่ย ดอกบักใหญ่งามๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้ นี่ บนป่าหญ้าอีกแล้ว มื้อนี้ ฮกคัก ตาฝรั่งเหยียบ ตาฝรั่งบ่เห็น เหยียบเห็ดแตกเบิด เหยียบเห็ดยายแตกเบิด เอา โอเค มันได้เปิดเอาคักแน่เด้พ่อพี่น้องเอ้ย เทิงใบไม้เทิงหญ้าแหม <laughs> มันน่ะ ขุดเชื้อไว้ให้มันเกิดปีหน้า นั่น ดอกบักใหญ่เลย
On the side is a
มื้อนี้ก็ได้แน่อยู่จ้า เห็ดหนังไก่มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่
อย่าลืมเด้อจ้า เข้ามาชมคลิปวิดีโอได้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า สุดท้ายก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังค์เต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า